ตอนนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะเดอพวกเลอขวทีมิเจคีเลอตำบลบ้านจานอำเภอกลายาในวัฒนาเวกิแม่เนาะ เมื่อจะดีโมเมื่อโซยโมเมื่อเอเทโมเนาะ เลอเอ่อโนคีเนาะแล้วขวทีเนาะสักแหอุทานะเดี๋ยวก็น่าแล้วเมื่ออุทาที่เนาะ
ธาธาข่อแฮ อุโชข้อที่นะ
มาโชข้อที่
ปุญญา พ
พ
ญา นาเมเล โพ นา นา เมลา โพ นาเมลาโพ นา เฮ ลรี ลรี รีตลู รี รีตลูรี สา เด เด ลมี ลรี รีตควา รี รีตควารีสาเด เด มี ลรี รี รีเม ตู รีรีเมตู เล ล
บา
บา
เซซียาพอ บาลา ลา ลา นองคือ เมทองบา เซ เบ เตตา ชี อุทาเมชีเก โบทาเมชีเก ชีเกที เก ชีเกที แลอ เปชา แลอมีเปชา เปชา เล เปชาเล ลอดลอนอเจ ลา ลอดลอนอเจลา เจลา เกลอคู ซาพีนอเอ ซาพีนอเอ เอ โอเซ เอโอเซ ลอลอเกลา ลอลอเกลา เกลา เกลา ซาพีนอเอ ซาพีนอเอ เอโอ ดีเอโอ ลอดลอนอบุลา ลอดลอบุลา บุลา เซ บุลา ควาเกลอคีโพ ควาเกลอคีโพ คีโพซา คีโพซา ลอดลอนอบุลา ลอดลอนอบุลา บุลา บุลา ควาเกลอคีโพ ควาเกลอคีโพ คีโพซา คีโพซา เลตาเกตุมลา เลตาเกตุมลา ตุมลา
ลาทอ เก
ลาทอ โมจีเตควา โมจีเตควา ควา ลีเควาลี
เคว ที
ที่ทอลีเจอโบ ที่ทอลีเจอโบ เจอโบแล เจอโบแล
ลียา
สาลบา ลียาสาลบา
ลอ
ลอมบาเจอ ลอมบาเจอ
โอเมอที
ยา เมอทียา ทีอแก ทีอแก แฮคอหนึ่งโอมา คอหนึ่งโอมา โอมาเก โอมาเก โอเมอทียา โอเมอทียา ทีอคอ ทีอคอ แฮคอหนึ่งโอมา คอหนึ่งโอมา โอมาเก โอมาเก คาลอคอปูคอ คาลอคอปูคอ ปูคอเส ปูคอเส เสสามุกอทา เสสามุกอทา กอทอเก กอทอเก คาลอคอปูคอ คา ลอขอปูลอ ปูลอเซ ปูลอเซ เซตาโมกอทา เซตาโมกอทา กอทาเก กอทาเก คาลอขอปูลา คาลอขอปูซี ปูซีโค เด ปูซีโค เด โมดีกอเจจี โมดีกอเจจี เจจี เล เจจีดี คาลอขอปูซี คาลอขอปูซี ปูซีโค ด ปูซีโค ด โมดีกอเจจี โมดีกอเจจี เจจีดี เจจีดี เจ มูชาบา เจ มูชาบา ชาบาบอ ปู ชาบาบอ เจ เจทีราเม เจเจทีราเม ราเมบอ ราเมบอ เจ มูชาบา เจ มูชาบา ชาบาบอ ชาบาบอ เจเจทีราเม เจเจทีราเม ราเมบอ ราเมบอ เจอโอสุเซ เจอโอสุเซ สุเซคอ เทียสุเซคอ เจอเตสีญาเซ เจอเตสีญาเซ ญาเซอาเมียญาเซอา เจอโอสุเซ เจอโอสุเซ สุเซคา เซคา เจเจสีญาเซ เจเจสีญาเซ ญาเซอา ญาเซอา ลอลอบาโพโท ลอลอบาโพโท โพโทโล เว โพโทโล ตือลอเลจอที ตือลอเลจอที จอทีชา ปูเวจอทีชา ลอลอบาโพโท ลอลอบาโพโท โพโทโล โพโทโล ตือลอเลจอที ตือลอเลจอที จอทีชา จอทีชา จอทีชาปูตา จอทีชาปูตา ปูตา ปูต ตาลอ
ตาโอเดเซ
โอ ตาโอเดเซโอ
เซ
เซโอเด มอเซโอเด จอติชาปูตา จอติชาปูตา ปูตาลอ ลา ปูตาลอ ตาโอเดเซโอ ตาโอเดเซโอ
เซ
เซโอเด เซโอเด
ขอทอจอ
ทีเจ ขอทอจอทีเด ทีเดอ แลทีเดอแล เจโพปรีลอลา เจโพปรีลอลา ลอลาเอ ลอลาเอ ขอทอจอทีเน ขอทอจอทีเน ทีเนอ ทีเนอ เจโพปรีลอลา เจโพปรีลอลา ลอลา ลอลา พาทอจออาลี พาทอจออาลี อาลีเล ปู อาลีเล ปู เทเบปลาลอดลอ เทเบปลาลอดลอ ลอดลอเน ทู ลอดลอเน พาทอจออาลี พาทอจออาลี อาลีเล ซา อาลีเล ซา เทเบปลาลอดลอ เทเบปล ลอลอ ลอลอเด ไทยลอลอเด ไทย เรจอบานู เอ เรจอบาตู ปาตูเช ปาตูเช ขอผู้ลอเชเล ขอผู้ลอเชเล เชเลปา เล ปาเชเลปา เล เรจอปาตู เอ เรจอปาตู ปาตูปา ปาตูปา ขอผู้ลอเชเล ขอผู้ลอเช เชเลเล ปา เชเลเล ปา โจอาบลอปูตา เปจูทีเล เสเปจูที มันมาบิโอเล เล ทีโอเล เล โคโดโตโค โตโคโดโตโค โตโค พา โตโคพา สีเปจูทีโอ เสเปจูทีโอ ทีโอเล โต ทีโอเล โต จบลอโดปูตา จบลอโดปูตา ปูตาลอ ชอยปูตาลอ จบลอโดปูลอ จบลอโดปูลอ ลอโดปูลอเก บอยปูลอเก จอบลอโดปูตา จอบลอโดปูตา ปูตาลอ เล ปูตาลอ ลอโดปูลอตา ลอโดปูลอตา ลอตาเซ เล ลอตาเซ เล ลอโดปูอาดู ลอโดปูอาดู อาดู อาดู โอลิกาซูเต โอลิกาซูเต ซูเตพา เล ซูเตพา ลอโดปูอาดู ลอโดปูอาดู อาดูอา อาดู โทลิคาซูเต โทลิคาซูเต ซูเตพา ซูเตพา
เอ้ยมึงอ่ะเอ้ยไปทากันเจอเลยเนาะธาข่อแฮเนาะ มึงอ่ะเลอโคขอนที่เนาะเดี๋ยวดับเลือดอะไร